ว่ากันว่าปรับ อี คิว แล้วเสียงมันแย่ลง จริงหรือเปล่าครับ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าโดยปกติแล้วเนี่ย อี คิว หรือ Equalizer ที่เราใช้ใช้กันเนี่ยนะครับมันก็ไม่ได้ทำให้เกิดอาการแย่ลงหรือว่าเสียงมันดีขึ้นมากขนาดนั้นนะครับเพียงแต่ว่าจะเป็นการใช้งานแล้วเรารู้สึกชอบมากกว่านะครับขออธิบายอย่างนี้ก่อนดีกว่าเนาะปกติแล้วนะครับตัว อี คิว หรือ Equalizer เนี่ยนะครับมันก็จะมีด้วยกันสองแบบนะครับก็คือทั้งแบบดิจิตอลแล้วก็แบบอนาล็อกนะครับแบบอนาล็อกก็คือที่ปรับด้วยแบบ manual ด้วยตัวเองที่เป็นตัวเครื่อง mix หรืออะไรก็ตามนะครับที่เขาใช้กันนะครับเพียงแต่ว่าโดยหลักๆแล้วคนที่ฟังเพลงนะครับหรือการใช้งานโดยปกติทั่วไปของเราๆพวกนี้นะครับก็จะเป็นการปรับ อี คิว แบบดิจิตอลผ่านตัวซอฟต์แวร์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมเล่นเพลงนะครับในตัวแอปพลิเคชันกับหูฟัง True Wireless ในบางรุ่นนะครับหรือจะเป็นตัวแอปพลิเคชันสตรีมมิ่งต่างๆนะบางทีเขาก็มีตัว อี คิว มาให้เราปรับอันนี้ก็ถือว่าเป็นดิจิตอล อี คิว เหมือนกันนะครับแต่เอาเข้าจริงๆแล้วนะครับเวลาที่เราใช้งานเนี่ยนะครับถ้าเกิดไม่ได้ปรับเลยเนี่ยเราก็จะได้ความรู้สึกของเสียงที่มันดู real กว่านะครับมีความแบบดูสมจริงแล้วก็ได้ character ของเสียงจากหูฟังแล้วก็จากซอสต้นทางเนี่ยที่มันมีความสมดุลมากกว่าแต่ทีนี้นะครับถ้าเกิดว่าในกรณีที่เราฟังแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะเพลงนี้เราฟังแล้วรู้สึกไม่สนุกเลยหรือหูฟังตัวนี้ที่เราซื้อมาเราเริ่มชินกับเสียงแล้วเราอยากได้อรรถรสใหม่ๆนะครับอยากได้ character เสียงใหม่ๆเนี่ยเราสามารถที่จะเอาตัว อี คิว ตัวนี้นะครับมาช่วยชดเชยได้นั่นเองนะครับซึ่งในเรื่องของการปรับ อี คิว เนี่ยผมแนะนำว่าเราสามารถที่จะปรับได้นะครับไม่มีคำว่าแบบแย่ลงหรือว่ามีผิดมีถูกอะไรแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาที่เราชอบเป็นหลักเลยนะครับถ้าเราปรับแล้วรู้สึกว่าเราฟังแล้ว happy นะครับก็เปรียบเสมือนกับการที่เรากินก๋วยเตี๋ยวนั่นแหละนะครับถ้าเราอยากจะปรุงเปรี้ยวหน่อยปรุงเผ็ดบางบางวันอาจจะแบบอยากหวานอะไรเงี้ยก็เติมน้ำตาลเข้าไปนะครับเพราะฉะนั้นอยู่ที่คุณผู้ชมเลยครับว่าชอบ character แบบไหนก็ใช้แบบนั้นนะครับไม่มีผิดมีถูกนะฮะ แต่สุดท้ายนี้นะครับแค่ปรับ อี คิว เสียงก็เปลี่ยนไปแต่ตัวผมต้องปรับอะไรถึงจะเปลี่ยนใจคุณสวัสดีครับ
ครั้งโปรดรักฉันรักฉันเถอะนะ จะไม่ทำให้เธอเสีย